โอ้โหดูครับนี่ตะโกเหรอครับเนี่ย
ตะโกตกกระถัง
ตะโกนานี่เหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้โห ดูครับคือตกก็ตกจริงๆอ่ะเหมือนมะขามตกกระถางต้นนั้นเลย สวยมาก โอ้ ตะโกตกกระถาง อายุนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สวยมากนะ โอ้ ต้นนี้ ถ้าใครสนใจก็ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับปล่อยหมดละ
ปล่อยหมดเลยนะ
แต่มะขามยังไม่ปล่อยมะขามต้องไปเอเชียแปซิฟิกก่อน
นี่ อ๋อนี่ครับมะขามเฮียจะเอาไปงานเอเชียแปซิฟิกนะครับสวยมาก โอ้ตะโก ตกกระถางนะ เพิ่งเคยเห็นนะที่ตกได้ขนาดนี้
หายาก
แล้วก็เอาอยู่ครับกระถางนี้ก็เอาอยู่นะรับน้ำหนักได้
ฮะ ได้
สวยมาก โน่นครับ โอ้แต่ละต้นนี้คือความอลังการนี้
ตัวนี้ก็ได้แชมป์ ได้ยอดเยี่ยมสองจังหวัด
ยอดเยี่ยม2จังหวัดหมายถึงที่ไทยเหรอครับ
ราชบุรีกับไอ้ระยอง
อันนี้คือ
ได้ยอดเยี่ยมประกวดได้ยอดเยี่ยม
สนใบพายเหรอครับเฮีย
ฮะ
อันนี้เขาเรียกสนใบพายใช่ไหมครับ ดูข้างใน
ใช่สวนไม้ไผ่หรือหลอหังทรง
โหล่หั่งทรง โอ้บิดพริ้วสวยมากนะครับ นี่ครับดูภาพรวม รางวัลยอดเยี่ยมนะครับรางวัลยอดเยี่ยม2สนามของประเทศไทยนะครับ สวยมากต้นนี้ หล่อหั่งทรงต้นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ก็ปล่อยเหมือนกันแต่
ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับต้นนี้ สวยจริงๆโอ้แต่ละต้น
นี่สวนใบไผ่ใบเล็ก
สนใบพายใบเล็ก ใบเล็ก อ๋อ ใบเขาจะเล็กกว่าเหรอครับใบแหลมๆเล็กๆโอ้
นี่ รากของเขานะนี่รากของเขานะ
อันนี้เกาะหินเหรอครับนี่
นี่เกาะหินนี่รากของเขา
นะครับ โอ้อันนี้รากของสนใบพายนี่แหละ โอ้โห อลังการจริงๆครับเขาเกาะ อันนี้เกาะน่าจะเกาะหลายสิบปีป่ะครับเฮีย
หลายสิบปี
เกาะจนแบบ <laughs> กลืนไปเลยนะครับ โอ้โห สนใบพาย สวยมากต้นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ
ฮะ ตัวนี้
โอ้โห
เอามา เอาต่อมาเนี่ยถึงป่านนี้10 ปี
ต้นนี้เหรอครับ10 ปี
เอาต่อมาอย่างเดียว10 ปี
10 ปี10 ปีอันนี้จบยังครับเนี่ย
ยังก็ใกล้เคียงแล้ว
ใกล้เคียงแล้วนะครับ โอ้มัน มีเสน่ห์ตรงนี้ครับตรงโคนตรงรากนี้เนาะ สวยมากเลย อันนี้เขาเรียกทรงอะไรครับหรือก็
โซเอ็นชัย
ทรงเอ็นชาย
นี่ตัวนึงขาดี
อ๋อ โอ้โหค่ะ สวยมากครับต้องบอกว่าสวยจริงๆโอ้ยแต่ละต้นนี้ต้องร้องอู้เลยแหละ ดูครับ อันนี้คือ
นี่ไทรจีนเหมือนกัน
ไทรจีนแต่รากอันนี้พิเศษนะครับ คือจะเป็นตะปุ่มตะปำ
หายาก
โอ้ดูครับ ดูราก อลังการมาก ดูไม่ใช่ว่ามีแค่ข้างหน้านะครับคือมีรอบต้นเลย
รอบเลย
เป็นอย่างนี้รอบต้นอ่ะ โอ้ พวกนี้ จะรอให้จบนะครับหรือว่า
ตอนนี้ยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยโอ้โห
ต้องให้มันจบก่อน
สวยมากอ่ะ ก็คือถ้าจะดูไทรจีนนี่ต้องดูตอนที่มันแบบถอดใบครับจะเห็นโครงสร้างที่สวยมากนะ ตอนนี้กำลังทำนะครับกำลังสร้าง
กำลังทำก็รออยู่
ดูครับ ความ อลังการ บอนไซ นี่ต้อง เนี่ยครับคนเก่าคนแก่ของเมืองไทย นี่ครับโอ้โหมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้อะไรครับเฮียทำไม
ตะโกป่า
ตะโกป่า
ตะโกนาตะโกป่า
อันนี้คือต้นเดียวเหรอครับเนี่ย
ต้นเดียว
โอ้ต้นเดียวทำไมแบบ
รากเดียวอ่ะ
รากเดียวกันเลย
หาจะหาลำบากแล้ว
โอ้ทำไมมันขึ้นได้ขนาดนี้ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับดู เทียบจากผม ใหญ่จริงๆอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจบยังครับเฮีย
จบแล้ว
จบแล้วพร้อมตั้งโชว์ได้เลย อันนี้เอาไปก็ตั้งโชว์ได้เลย โอ้ใหญ่มาก สวยมากนะครับเนี่ยใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับสนใจโทรมาหาเฮียได้เลยนะครับเฮียก็อยู่นี่ทุกวันไหมครับ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันนะ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์วันเดียวอ๋อนี่ครับ
ต้องบอกลูกค้าว่าหยุดวันจันทร์นะเดี๋ยวมาถึงเสียความรู้สึก
อ๋อ ก็คือเฮียจะไม่อยู่ทุกวันจันทร์นะครับร้านจะปิดทุกวันจันทร์ใครสนใจก็โทรมานัดล่วงหน้าก่อนก็ได้ครับ
ตรงนี้ที่ถอดใบไปแล้วไง
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปที่ลิดใบนะครับคือเรามาไม่ทันช่วงที่ลิดใบนะครับตอนนี้เขา ก็เลยฟูงามไปแล้ว โอ้เนี่ยครับเสน่ห์ของไทรจีน เสน่ห์ของไทรจีน สวยมากอะ ดูครับกัน อันนี้เขาเรียกทรงอะไรครับเฮีย
เขาเรียกว่าเอ็นชัย
เอ็นชาย เอ็นชายนี้มันเป็นกึ่งตกไหมครับหรือว่า
กึ่งตก
กึ่งตก
มันก็ไม่ใช่ตกจริงๆว่าเอ็นชัย
ไม่ใช่ตกจริงๆดูครับดูภาพรวมคือมันจะ กึ่งตกไปโน่นนะครับ คือจะไม่ได้ตกกระถางเลยอ่ะจะเป็นทรงกึ่งตกสวยมากต้นนี้ ทุกอย่าง แล้วใหญ่มากนะครับกระถาง แค่กระถางนี่ก็
ก็ทั้งผมสั่งทำนะให้ช่างเก่งที่สุดในเมืองจีนอ่ะ จ้างเขาวาด เสร็จปี้ลงมาเลย
อ๋อ
พอเอามา10 ใบเนี่ย ทำไมเก็บเหลืออยู่2 ใบ3 ใบ
คือจะจ้างช่างฝีมือดีจากจีนทำให้เลย
ทำมาแกะ วาดรูปมาแล้วพิมพ์เข้าไปเลย
โอ้ยสวยนะ ถาง เนี่ยครับ
ไม่มีแล้วกระถางรุ่นนี้
คุ้มค่ามาก นี่ครับ ครับ โอ้โห
นี่
ต้นนี้
สนใบไผ่ลิ้นนกกระจก
ก็เป็นหล่อห้างสงเหมือนกัน
ลองทรงเหมือนกัน
แต่ว่าใบเขาจะพิเศษ ใบนี้จะพิเศษมากนะเพราะว่าจะเล็กนิดเดียว
ไม่มีใหญ่กว่านี้ใบแค่นี้เอง
นี่ครับ อ๋อคืออันนี้คือไม่ใหญ่ที่แต่ว่าจริงๆเขาใหญ่ไหมครับ
ไม่ใหญ่
จริงๆก็ไม่ใหญ่
ลิ้นนกกระจกกับพันนี้
อ๋อดูครับ โอ้ยบิดเอี้ยว
ไม่ต้องหาแล้วในเมืองไทย
ไม่ต้องหาแล้ว ก็มีที่นี่ที่เดียว นะครับสวยมาก โอ้ย แต่ละต้นนี้ต้องบอกว่าอลังการ อลังการมาก อ๋อเราไม่เคยเห็นบอนไซอะไรที่มัน ใหญ่แล้วก็จบสวยขนาดนี้เนาะ
เนี่ยใบแดงเนี่ยแม่เสียงไม่ออกสองวันก่อนตรงนี้เต็มหมดเลยเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
สนใบไผ่ใบแดง
สนใบพายใบแดง นี่ครับมาดูสนใบพาย เกาะหินอีกต้นหนึ่ง โอ้สวยนะ ดูครับ สนใบพาย อันนี้คือเก่าแก่ใช่ไหมครับเกล็ดเขาเป็นเกล็ดอย่างเงี้ย
เขาว่าเกาะมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นน่าจะก่อจากต้นเล็กๆใช่ไหมครับถ้าบิดได้ขนาดนี้
ใช่ มันก็ไม่เล็กอะมันก็ต้น มันก็กิ่งประมาณอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
นี่มันก็วิ่งไปเรื่อย
โอ้โหสวยนะ
ขาสวยด้วย
ใบพายอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมครับยัง
ยัง
ขาสวย
เนี่ยผมบอกหินแล้วหินฟองน้ำเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อนี่ครับหินฟองน้ำที่เฮียเอามาทำเกาะมอสทำสวนถาด พวกนี้มอสชอบขึ้นนะครับถ้ามันชื้น
เออใช่มันชื้นหน่อยมันก็ขึ้นหมด
อ๋อ โอ้นี่ครับ
ผมไม่มีเวลาไปทำมัน
นี่มาดูต้นต่อไปต้นนี้
นี่ไซ
นี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นตอนที่ลิดใบเสร็จแล้วให้ดูนะครับ คือสวยมาก ซึ่งนี่ก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่เมืองไทยเรามีแบบนี้ อ่ะ ก็ ใครสนใจเนี่ยต้องมาดูต้นจริงนะครับมันอลังการมากนะ ทั้งวิธีการสร้างแล้วก็ กระถางก็บางนิดเดียวนะเนี่ยคืบเดียว
สั่งทำพิเศษงีเฮงกระถางจีน
กระถางจีน
กระถางงีเฮง
อันนี้ นำเข้าเหมือนกันเหรอครับ
น้ำเข้า
โอ้โห ใหญ่สวย นี่ครับ อันนี้ก็
เนี่ยเกาะหินยังเหลืออยู่อันหนึ่ง
อ๋อ โอ้นี่ สวยครับเดี๋ยวต้นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับเนี่ย
ยัง
ยังนะ ใครสนใจก็เล็งๆไว้ครับโทรมา
อันนี้ก็ไม่มีเจ้าของ
อันนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนี่ใหญ่มากใหญ่มากจริงนะครับ
เนี่ย นี่ไซไทเกอร์
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
เตี้ยแล้วมันใหญ่ไซไทเกอร์เหมือนกัน
ไซไทเกอร์ ไซไทเกอร์โอ้โห ขาสวยมากนะแต่ละต้นของเฮียคืออลังการจริงๆขาไม่ดีไม่เล่นอันนี้ต้องคือคัดมากับมือเลย
ขาไม่ดีผมไม่เล่นอ่ะ
โอ้โห สวยมากอ่ะ นี่สวยมากแต่ละต้นดูครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมต้นนี้มีภาพตอนที่ริดใบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตอนที่ ริดใบเห็นโครงสร้างชัดเจนนะครับสวย แต่ละต้นนี้ใหญ่ๆอลังการทั้งนั้นนะครับ
เนี่ยตันหยง
นี่มาดูหินฟองน้ำสวนถาดอีกต้นหนึ่งของ
ใบนิดเดียว แค่12,000เอง
อันนี้12,000นะครับอ๋อ กระถางก็สวยนะบาง อันนี้ตันหยงเหรอครับนี่
ใช่
อ๋อ
ต้นตันหยงข้างบนก็ส้มญี่ปุ่น
ทางญี่ปุ่น
อันนี้ก็
เจอรี่
เชอรี่
โอ้มอสสวยคือต่อไปนี้เขาจะสวยกว่านี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามอสจะลามไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ผมขายแค่1,200เองผมขายของไม่แพง
12,000
12,000
12,000นะครับต้นนี้สวยใหญ่ด้วย โอ้ เยอะนะครับ